พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์เจ้า เช้าวันใหม่พระคำนำพระพร จากเพลงสดุดีบทที่ 33 ข้อ 3 จงดีดสายอย่างแคล่วคล่องพร้อมกับโห่ร้อง อาเมน หัวข้อเช้าวันนี้ข้าพเจ้าหัวข้อว่าจากการแสดงเป็นความรัก เรื่องราวปรากฏดังนี้ ระหว่างหลายปีที่เข้าโรงเรียนดิฉันทุ่มเทชีวิตให้กับการเล่นไวโอลินตอนกลางวันเล่นในวงออเคสตรา กลางคืนฝึกเล่นอยู่ที่บ้าน หยุด ภาคฤดูร้อนไปเข้าค่ายดนตรีหรือก็ไม่ก็ซ้อมในวงออเคสตราเพื่อแสดงในโรงมหรสพของหมู่บ้าน ที่น่าประหลาดก็คือหลังจากเรียนจบชั้นมัธยมปลายแล้วดิฉันไม่ได้จับไวโอลินและดูเหมือนจะเลิกเล่น ไวโอลินเลย ดิฉันเบื่อการฝึกซ้อมชนิดแทบไม่ได้หยุดเพียงเพื่อจะได้นั่งเล่นไวโอลินในวงดนตรีอย่างงามสง่า หรือเพื่อให้ได้คะแนนดีขึ้นในการประกวดครั้งต่อไป เกือบ 15 ปีที่ดิฉันไม่ได้จับไวโอลินเลย ตอนนั้นคริสตจักรกำลังมองหาคนเข้าทีมดนตรีเพื่อเล่นในการนมัสการ น่าแปลกที่การเล่นไวโอลินคราวนี้เป็นประสบการณ์ต่างจากเมื่อก่อนอย่างสิ้นเชิง การใช้เครื่องดนตรีแสดงความรักและความชื่นชมในพระเจ้าทำให้ดิฉันเล่นไวโอลินด้วยความสุขใจไม่ใช่เพราะเป็นหน้าที่ บ่อยครั้งเรามักจะเห็นว่าสิ่งที่เราทำเพื่อพระเจ้านั้นมีลักษณะเหมือน เมื่อดิฉันเล่นไวโอลินครั้งก่อนโน้นที่ เน้นการแสดงและตั้งเป้าหมายไว้ที่ผลงาน เราจึงไม่ได้สนใจรับใช้พระเจ้าจนสุดความสามารถที่พระองค์ประทานให้ ถ้าเรายอมให้ความรักในใจกระตุ้นให้ทำงานแทนการหาความนิยมชมชอบจากมนุษย์ สิ่งที่เราทำก็จะเป็นการถวายเกียรติพระเจ้าอย่างจริงจัง ให้เราอธิษฐาน พระเจ้าพระบิดาขอบพระคุณสำหรับโอกาสได้นมัสการพระองค์ด้วยความสามารถที่พระองค์ประทานให้ ขอให้ข้าพระองค์ทำด้วยความรักที่มีต่อพระองค์ทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ข้อคิดสำหรับวันนี้ สิ่งสำคัญในการรับใช้พระเจ้าคือความสุขใจไม่ใช่ทำเพราะเป็นหน้าที่ อาเมน